ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังพบกันในเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะยังมีอะไรสนุกสนุกน่าเรียนอีกหลายอย่างนะคะ จากครั้งที่แล้วเราได้รู้จัก ลักษณะของสามเหลี่ยมไปแล้วนะคะมีทั้งแบบด้านแบบมุม วันนี้เราจะมาสร้างรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ โดยใช้วงเวียนอันนี้วงเวียนนะคะแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนได้เตรียมเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองไว้เลยค่ะ ค่ะการสร้างรูปสามเหลี่ยมในวันนี้นะคะ เมื่อกำหนดความยาวด้านให้สามด้านเลยนะคะ ด้านแรกคืออันนี้ก็บอกให้สร้างสามเหลี่ยมกทมชื่อกทมนะคะ ให้กทนี่กท ยาวห้าเซน เอ่อทมยาว สี่จุดห้า เซนและมกยาวสามเซนทำยังไงดีคะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะให้ด้านที่ยาวที่สุดให้เป็นฐาน ในที่นี้คือกท ยาวห้าเซนเราก็ ใช้บรรทัดวางห้าเซนนะคะ ก็จะสร้าง เขียนกกับทเป็นเส้นตรงขั้นที่หนึ่งลากกทยาวห้าเซนที่ขั้นที่หนึ่ง ต่อไปดูขั้นที่สอง ให้จุดกเป็นจุดศูนย์กลาง จุดกตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางก็คือเอาปลายแหลมของวงเวียนปักนะคะ แล้วก็กลางวงเวียนรัศมี สามจุดห้า ถามว่าโทษค่ะสามเซนทำไมต้องสามเซนเพราะกำหนดกทยาว โทษค่ะทมยาว สี่จุดห้า แต่อันนี้เราจะเอามกจากมกใช่ไหมคะสามเซน เรากลางสามเซน แล้วก็ตัด นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ตัดแล้วทิ้งโค้งไว้เฉยๆต่อมาดูขั้นที่สาม ให้จุดทอเป็นจุดศูนย์กลางกลางวงเวียน สี่จุดห้า เพราะอีกด้านหนึ่ง สี่จุดห้า เราก็กลางวงเวียน สี่จุดห้า นะคะ พอกลางปั๊บเอาทอจุดศูนย์กลางแล้วก็ตัดเส้น เจ้าส่วนโค้งใหม่ก็จะตัดกับส่วนโค้งเดิมอันนี้นะคะ ให้เราลากเส้น ที่มันตัดกันจากกอไก่ไปถึงจุดตัดมอม้า จากทอไปถึงจุดตัดมอม้า แล้วขั้นที่สี่ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ต้องการได้ความยาวตามโจทย์บอก นะคะ กทยาวห้าเซน กมยาวสามเซนและทมยาว สี่จุดห้า เซนอันนี้เป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมโดยใช้วงเวียนนะคะโดยกำหนดด้านให้สามด้านค่ะ สรุปนะคะในการสร้างรูปสามเหลี่ยม ถ้าเขากำหนดด้านให้สามด้านเนี่ยเราใช้วงเวียนทำได้วิธีโจทย์กำหนดเลยนะคะว่าต้องสร้างด้วยวงเวียน แต่ที่ขาดไม่ได้คือไม้บรรทัดแน่นอน เราก็จะเลือกสร้างโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ด้านยาวที่สุดเป็นฐาน จากนั้นก็จะกางวงเวียนโดยใช้ มุมที่ฐานของแต่ละด้านเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ใช้ความยาวที่โจทย์กำหนดให้ใช้วงเวียนขีดเป็นเส้นโค้งตัดกันทั้งสองด้านแล้วโยงเส้นก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะแต่ทำเพียงสองข้อตามที่กำหนดนี้นะคะดูหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ สวัสดีค่ะ